เศษ 138 ส่วน 2568 ฟูมฟักจอมราชันเล่ม 4 จบ แรงเอสโมเซียวเหนียงที่ต้องเผชิญหน้ากับนางเอกในนิยายคนสุดท้ายที่ร้ายกาจแล้ว เธอยังต้องเผชิญหน้ากับนางร้ายในชีวิตจริงที่เข้ามาป่วนในนิยายอีก นอกจากนี้ยังรับรู้ถึงความลับของฮั่วสุยเฟิง ถึงตัวตนที่แท้จริงของเขาว่า คือใคร ขวงซั่งจยาขวง ชื่อนี้รับรองไม่ผิดหวังจริงๆ ถึงแม้จะเป็นเรื่องราวทะลุมิติเข้าไปในนิยาย คล้ายกับเรื่องอื่นๆ แต่พออ่านแล้ว กับมีมุกที่หักมุมและปริศนาลับที่คนเขียนมักซ่อนไว้อย่างแยบยลจนยิ่งอ่านยิ่งรู้สึกทึ่งกับนักเขียนคนนี้จริงๆอะไรที่คิดว่า ธรรมดาธรรมดาทั่วๆไป แต่สุดท้ายแล้วกลับมีบางสิ่งบางอย่างที่แฝงไว้ทำให้เราประหลาดใจเสมอ นางเอกเป็นหญิงแกร่งหญิงเก่งฉลาดบ้างานสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆได้อย่างง่ายดาย มีผิดพลาดเพียงแค่สายตาที่มองผู้ชาย ผัวเก่า แต่พอทะลุมิติเข้ามาในนิยายกับเลือกที่จะปรับตัวเข้ากับยุคสมัย เพียงเอาตัวรอดโดยไม่คิดต่อต้าน แต่สุดท้ายด้วยความเด็ดเดี่ยวที่มีอยู่ในนิสัย จึงไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาพระเอกมาตามสูตรสำเร็จของนิยายยุคนี้ หล่อเหลาเก่งกาจโหดเหี้ยมเผด็จการ แต่สุดท้ายรักเมียและตามใจเธอคนเดียว นอกจากนี้ยังเป็นคนเจ้าเล่ห์วางแผนร้ายลึกหลอกลวงทุกคน ทั้งผู้อ่านและนางเอกด้วย จุดประสงค์ของเขามีเพียงอย่างเดียวคือปกป้องและครอบครองเธอให้ได้ ความรักของทั้งสอง เรียกได้ว่าเข้าอกเข้าใจกันรับรู้ และเดาถึงการกระทำของอีกฝ่ายได้เกือบทั้งหมด แม้ตอนแรกนางเอกจะต้องแต่งงานด้วย เพราะไม่สามารถปฏิเสธได้ แต่ภายหลังก็รักเขาและไม่อยากให้สตรีคนใดเข้ามาอีก ส่วนพระเอกไม่ต้องพูดถึงรักเดียวใจเดียวกับนางเอก จนวันตาย ตัวประกอบอื่นๆ มีสีสันพอประมาณ เรียกได้ว่า ทุกตัวที่โผล่ออกมามีบทบาทที่เหมาะสมและส่งผลต่อเนื้อเรื่องไม่มากก็น้อย ไม่มีตัวที่ไร้ประโยชน์เลย จนทำให้เรื่องดำเนินต่อไปอย่างสนุกสนานและชวนตื่นเต้น จากตอนแรกที่คิดว่าอะไรง่ายๆ ก็มีเหตุพลิกผันขึ้นทำให้เรื่องราวสนุกและลุ้นเพิ่มขึ้นอีก สำนวนภาษาแปลได้อย่างสละสลวยลงตัว ตามยุคสมัย ไม่มีคำผิดให้รบกวนใจ ทำให้อ่านสนุกและฟินได้ จนจบมีสปอย ใครไม่อยากทราบข้ามไปเสินหรง บุตรสาวจิ้งอ๋อง ที่ปลอมตัวเข้ามาเป็นสาวใช้ชื่อ เชี่ยวจือ เกิดหลงรักฮั่วสุยเฟิง พระเอก จึงคิดลอบสังหารโม่เซี่ยวเหนียง นางเอก หูเซี่ยวเซี่ยวที่ทะลุมิติเข้ามาในนิยาย ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ ให้ล้มลงระหว่างเดินอยู่ริมลำธารฮั่วสุยเฟิงที่ช่วยโม่เซี่ยวเหนียงไว้ทัน และรู้ว่ามีคนลอบทำร้าย จึงสั่งขายคนรับใช้ทั้งหมดก่อนจะสืบถึงเชี่ยวจือที่หลบหนีไปและรู้ว่าเป็นคนลงมือ ตระกูลเซียวกับจิ้งอ๋องร่วมมือกันปราบกบฏยึดเมืองหลวงคืนมาได้ จึงคิดเชิญฮ่องเต้น้อย และไทเฮากลับไปเมืองหลวง เพื่อใช้อำนาจฮ่องเต้ควบคุมเหล่าขุนนาง แต่ฮ่องเต้กับไทเฮาไม่ต้องการย้ายกลับไป จึงเรียกโม่เซี่ยวเหนียงเข้าพบเพื่อโน้มน้าวฮั่วสุยเฟิงให้ช่วยเหลือ แต่โม่เซี่ยวเหนียงไม่กล้ารับปาก จึงจะไปถามฮั่วสุยเฟิงให้ฮั่วสุยเฟิงจึงเสนอให้ย้ายไปยังเมืองเฟิงที่ปลอดภัยกว่าแทน เหล่าขุนนางและไทเฮาจึงเห็นด้วย แต่เซียวเยี่ยเหอ ตัวร้ายที่มองแผนที่ทราบว่า ถ้าฮั่วสุยเฟิงต้องการสามารถเดินทัพไปเมืองเฟิงได้ใน1 วัน เขาจึงทราบว่าฮั่วสุยเฟิงคิดการใหญ่เช่นกัน ฮั่วสุยเฟิงได้เคลื่อนทัพเข้าโม่เป่ยบีบให้ฮั่นซาน เจ้าเมือง บุตรชายโม่เป่ยอ๋องที่ชิงอำนาจจากบิดา มอบตัวโม่เป่ยอ๋อง อาพระเอกที่สังหารบิดาเขาชิงตำแหน่งไปออกมา พอฮั่นซานไม่ยอม ฮั่วสุยเฟิงจึงบุกโจมตีชิงเมืองได้สำเร็จ ฮั่นซานกับภรรยาจึงหลบหนีไปฮั่วสุยเฟิงจึงจับโม่เป่ยอ๋องสำเร็จโทษ ก่อนฮ่องเต้จะตั้งเขาเป็นโม่เป่ยอ๋องคนใหม่ พอฮ่องเต้และไทเฮาไปถึงเมืองเฟิง จิ้งอ๋องให้เซินหลงออกมาต้อนรับฮั่วสุยเฟิงที่ให้คนแอบวาดภาพเซินหลงมาจึงรู้ว่าคือเชี่ยวจือ พอโม่เซี่ยวเหนียงเห็นจึงเดาสาเหตุที่เซินหลงต้องการฆ่าเธอ เพราะหลงรักฮั่วสุยเฟิงตามเนื้อเรื่องนิยาย เซินหลงสั่งคนลอบเอาหญ้าให้แพะกิน เพื่อให้นมที่โม่เซี่ยวเหนียงทานมีไขมันเพิ่มขึ้น จนทารกในครรภ์โม่เซี่ยวเหนียงโตกว่าปกติทำให้โม่เซี่ยวเหนียงคลอดลำบากจนสลบไม่ฟื้น อู่เซี่ยวเซี่ยวที่ฟื้นขึ้นมาในยุคปัจจุบันเหมือนย้อนวัยไปอายุ 20 ต้นๆรับรู้ได้ถึงคุณนายหูแม่ กำลังมีความรักอยู่กับอาเซินที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลและช่วยเหลือหนี้สินของตระกูลเธอและรับทราบถึงเซินหยวนพระเอกซุปตาอันดับหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุพร้อมเธอเขาที่ปลอดภัยได้ดูแลเธอตลอด1 ปีที่นอนหลับเป็นเจ้าหญิงนิทราอู่เซี่ยวเซี่ยวจึงไปเยี่ยมเซินหยวนที่คอนโด พบเขาที่นอนหลับฝันร้ายไม่ตื่นจึงเข้าไปปลุกก่อนจะพบจี้หยกประจำตัวของเธอที่คอเขาจึงถอดออก ทำให้เซินหยวนฟื้นขึ้นมาแล้วจูบอู่เซี่ยวเซี่ยวทันทีก่อนเธอจะตั้งสติได้ผลักเขาออกไปแล้วสอบถามจึงรู้ว่าเซินหยวนทะลุมิติเข้าไปเป็นฮั่วสุยเฟิงในตอนที่แยกตัวไปอยู่กับตระกูลโม่ เขาที่กลับมาพบโม่เซี่ยวเหนียงอีกครั้งจึงรู้ว่าคืออู่เซี่ยวเซี่ยวจึงทำทุกอย่างเพื่อจะได้แต่งงานกับเธอ เซินหยวนเอาบทนิยายฟูมฟักจอมราชันที่เปื้อนเลือดในวันที่เกิดอุบัติเหตุให้อู่เซี่ยวเซี่ยวดูบอกถึงเนื้อเรื่องถูกเปลี่ยนไปด้วยอักษรสีแดงจากเลือด เพราะการทะลุมิติเข้าไปของทั้งสองจึงต้องเล่นให้จบสมบูรณ์ทำให้อู่เซี่ยวเซี่ยวทราบว่าเธอต้องกลับไปในนิยายอีกครั้งไม่งั้นอาจเสียชีวิตได้ ก่อนเซินหยวนจะรั้งอู่เซี่ยวเซี่ยวให้นอนค้างกับเขาแต่พอทั้งสอง ออกไปทานอาหารกันตอนดึกกับถูกนักข่าวที่ไปฉือวี่นางร้ายจ้างมาถ่ายรูปไปฉือวี่ให้คนเขียนข่าวใส่ร้ายอู่เซี่ยวเซี่ยวเป็นฝ่ายนอกใจเจิงฝานสามีนางเอกซุปตาอันดับสองก่อน แต่ด้วยอิทธิพลของอาเซินซึ่งเป็นอาเซินหยวนที่มีธุรกิจมากมายจึงแก้ข่าวทำให้กระแสตีกลับเปิดเผยถึงความสัมพันธ์ของไปฉือวี่กับเจิงฝานก่อนเซินหยวนจะกลับจากเมืองนอก ทำให้อู่เซี่ยวเซี่ยวหย่ากับเจิงฝานได้สำเร็จแม้เจิงฝานจะรู้สึกเสียดายอู่เซี่ยวเซี่ยวที่กลับมาสาวและสวยขึ้นหลังจากหย่า เซินหยวนพาอู่เซี่ยวเซี่ยวกลับมาที่คอนโด และมีอะไรกันหลายรอบจนหลับ แล้วฟื้นกลับเข้าไปเป็นโม่เซี่ยวเหนียง และฮั่วสุยเฟิงในนิยายอีกครั้ง จนเธอได้เห็นหน้าลูกชายที่ปรารถนามานาน ฮั่วสุยเฟิงที่ทราบเนื้อเรื่องว่าจิ้งอ๋องจะร่วมมือกับชนต่างเผ่าบุกโจมตีเมืองหลวงชิงตัวฮ่องเต้ จึงยกทัพไปสกัดเพื่อจัดการแต่กับโดนทัพจิ้งอ๋องซุ่มโจมตี เพราะอยู่ๆจิ้งอ๋องกับเซินหลงได้รับข้อความจากสวรรค์บอกถึงแผนการของฮั่วสุยเฟิงทำให้ฮั่วสุยเฟิงได้รับบาดเจ็บสลบไป เพราะพิษเมาไม้7 วันโม่เซี่ยวเหนียงกับฉู่เซินพ่อเลี้ยงนางเอก จึงยกทัพไปช่วยเหลือและเฝ้าคุ้มกันเมือง แต่พวกต่างเผ่าได้ยกกองทัพมาโจมตี โม่เซี่ยวเหนียงจึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากเซียวเยี่ยเหอ ให้นำทัพมาช่วย และให้หงผิงศิษย์พี่พระเอก พาฮั่วสุยเฟิงที่สลบหนีไป แม้เซียวเยี่ยเหอจะมาช่วยแต่กับคุมตัวโม่เซี่ยวเหนียงกลับเมืองของตน เซินหยวนที่ฟื้นขึ้นมาในยุคปัจจุบัน ทราบว่าไปฉือวี่ส่งคนมาขโมยนิยายฟูมฟักจอมราชันไป และแก้ไขเนื้อเรื่อง เขาจึงแจ้งตำรวจและตามไปเอาคืน พบไปฉือวี่แก้นิยายให้โม่เซี่ยวเหนียงยอมตกเป็นของเซียวเยี่ยเหอ จนตั้งครรภ์แลกกับให้เซียวเยี่ยเหอไปช่วยเหลือฮ่องเต้กับไทเฮาที่โดนคุมตัว แต่ระหว่างนั้นไปฉือวี่กับหมดสติหลุดเข้าไปในนิยายอีกคน เพราะใช้เลือดเขียนแก้ไขเรื่องราว จากที่เคยแอบฟังเซินหยวนปรึกษาหาวิธีช่วยเหลืออู่เซี่ยวเซี่ยวกับพระ โม่เซี่ยวเหนียงที่กำลังจะโดนบังคับให้มีอะไรกับเซียวเยี่ยเหอ ตัดสินใจใช้ปิ่นแทงแขนตนเอง เรียกสติแล้วราดน้ำใส่เซียวเยี่ยเหอ ก่อนใช้ดาบเจาะคอบังคับให้เขาถอยออกไป ทำให้เธอรอดมาได้เซิ่งเสวียน อดีตคู่มั่นนางเอกที่เป็นที่ปรึกษาเซียวเยี่ยเหอได้ลอบมาช่วยเธอและให้คนพาหลบหนีออกมา ก่อนจะได้พบฮั่วสุยเฟิงที่ฟื้นขึ้นตามมาช่วย หลังฮ่องเต้โดนจับตัวไปตระกูลเซียวกับตระกูลโม่ ตระกูลตานางเอก จึงเอาน้องชายฮ่องเต้ที่เป็นเด็กปัญญาอ่อนตั้งขึ้นเป็นฮ่องเต้แทน โดยให้หลานสาวตระกูลโม่อีกคนขึ้นเป็นฮองเฮา ฮั่วสุยเฟิงจึงเอาน้องชายอดีตฮ่องเต้ที่อายุ 80 ปี ตั้งขึ้นเป็นฮ่องเต้อีกคนเพื่อคานอำนาจ จนแผ่นดินแบ่งออกเป็นสามส่วนไปฉือวี่ที่มาอยู่ในร่างโม่อิงหลัน พี่สาวนางเอกที่เกิดกับฮูหยินใหญ่ อนุเซียวเยี่ยเหอ ได้ปล่อยข่าวลือ เซียวเยี่ยเหอที่จับตัวโม่เซี่ยวเหนียงไป ได้มีอะไรกับเธอโม่เซี่ยวเหนียง จึงแก้ข่าวว่า เซียวเยี่ยเหอแค่ยกทัพมาช่วย ฮั่วสุยเฟิงจึงฝากให้เขาดูแลก่อนไปรบทัพต่อ การพูดเช่นนี้เหมือนกับเซียวเยี่ยเหอ ติดผู้หญิงจนปล่อยให้ฮ่องเต้โดนจับตัวไป ทำให้คนตระกูลเซียวไม่พอใจโม่อิงหลัน จนโดนลงโทษ เซียวเยี่ยเหอที่โกรธจัดพอได้ยินเรื่องจึงถีบโม่อิงหลัน จนแท้งลูก โม่อิงหลันจึงถูกส่งกลับไปอยู่ตระกูลโม่ ก่อนจะโดนพาไปที่หมู่บ้านชนบทโม่อิงหลันยังไม่ละความพยายาม ส่งจดหมายหาเซินหรงทั้งมอบยาพิษ เพื่อใช้วางยาให้ฮั่วสุยเฟิงต้องมีอะไรกับเซินหรง ฉีซืออิน ภรรยาเซียวเยี่ยเหอ ที่หายตัวไประหว่างโจรป่าปล้นขบวนรถ ได้รับการช่วยเหลือจากโม่เซี่ยวเหนียง จนหย่าขาดกับเซียวเยี่ยเหอและแต่งงานกับแม่ทัพของฮั่วสุยเฟิง ได้พบถึงสายลับของเซินหรงแฝงตัวเข้ามาในจวน จึงบอกโม่เซี่ยวเหนียง เธอจึงเฝ้าระวังจนรู้ว่า อีกฝ่ายต้องการวางยาพิษฮั่วสุยเฟิง พอแจ้งให้ฮั่วสุยเฟิงทราบเขาจึงซ้อนแผนโดยให้พ่อเล้าที่เป็นโรคทางเพศโดนพิษ และปลอมตัวไปนอนกับเซินหรงแทน จนสุดท้ายเซินหรงติดโรคทางเพศ เมืองโดนตีแตกแล้วโดนจับตัว ก่อนฮั่วสุยเฟิงจะยกทัพบุกโจมตีรบกับจิ้งอ๋อง ระหว่างฮั่วสุยเฟิงรบติดพันจนสังหารจิ้งอ๋องได้ ตระกูลเซียวได้บุกโจมตีชิงตัวฮ่องเต้และไทเฮาได้สำเร็จ แต่ตระกูลโม่กับวางยาพิษฮ่องเต้และไทเฮา โดยใส่ร้ายเป็นฝีมือตระกูลเซียว เพื่อโค่นล้มตระกูลเซียว และใช้อำนาจผ่านหลานสาวที่เป็นฮองเฮาของฮ่องเต้ปัญญาอ่อนครองอำนาจ ก่อนเจรจาสงบศึกกับฮั่วสุยเฟิง เพื่อแบ่งแผ่นดินออกเป็นสองพอรู้ว่า ตระกูลโม่ใช้ข่าวลือเพื่อบีบฮั่วสุยเฟิงให้เจรจาสงบศึก โม่เซี่ยวเหนียงจึงใช้แผนปล่อยข่าวลือสวนกลับ เปิดเผยแผนการตระกูลโม่ทำให้ผู้คนทราบความจริง จนสุดท้ายผู้คนที่ทราบความจริง จึงหันมาเข้าร่วมกับฮั่วสุยเฟิงที่ขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการ ยกทัพบุกโจมตีจนล้มตระกูลโม่รวมแผ่นดินได้สำเร็จ แต่ระหว่างเดินทางเข้าเมืองหลวง โม่อิงหลันได้ปรากฏตัวมาดึงความสนใจ ทำให้เซียวเยี่ยเหอลักพาตัวโม่เซี่ยวเหนียงได้สำเร็จ โม่เซี่ยวเหนียงอาศัยความไว้ใจของเซียวเยี่ยเหอทำอาหารให้กับทุกคนทาน ก่อนจะใช้เห็ดพิษให้เกิดภาพหลอนและหลบหนีออกมา เซียวเยี่ยเหอที่สลายพิษได้เร็วจึงมาตามล่า ก่อนที่ฮั่วสุยเฟิงจะนำคนมาช่วย แต่ทหารของเซียวเยี่ยเหอกับยิงธนูใส่ฮั่วสุยเฟิง โม่เซี่ยวเหนียงจึงเข้ามารับธนูแทนก่อนจะตกหน้าผาเสียชีวิต ทำให้บทบาทของโม่เซี่ยวเหนียงจบลง อู่เซี่ยวเซี่ยวที่ฟื้นขึ้นมาคอยดูแลเซินหยวนที่ต้องเล่นบทบาทฮั่วสุยเฟิง จนเขารวมแผ่นดินและกลายเป็นฮ่องเต้ได้สำเร็จ ส่วนเซียวเยี่ยเหอที่รู้สึกผิดจึงตัดสินใจบวชตลอดชีวิต แต่พอถึงเวลาที่เรื่องราวพยายามยัดหญิงสาวทั้ง7คนมาเป็นภรรยาให้เขาอีกครั้ง เธอจึงไม่กล้าอ่านเก็บนิยายไว้ในเซฟทันที จนกระทั่งเซินหยวนฟื้นขึ้นมา และบังคับให้เธออ่านนิยายเพื่อพิสูจน์ถึงความบริสุทธิ์ของเขาที่ไม่ยอมยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนไหนเลย ก่อนอู่เซี่ยวเซี่ยวจะรู้ตัวว่าตั้งครรภ์จึงเตรียมแต่งงานกับเซินหยวน และได้พบไปฉือวี่ที่มาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลด้วยสภาพที่ทรุดโทรม เพราะจากความยากลำบากที่พบในนิยายส่งผลเมื่อกลับมา เซินหยวนตั้งใจแสดงนิยายเรื่องฟูมฟักจอมราชันเป็นเรื่องสุดท้ายก่อนจะวางมือ พอคนเห็นภาพโปรโมทถึงกับรอดูส่วนอู่เซี่ยวเซี่ยวที่ตั้งใจจะเปลี่ยนบทนิยายให้ตรงกับเรื่องราวของเธอกับเซินหยวนต่างจากบทประพันธ์ดั้งเดิม จึงติดต่อไปหาผู้แต่งและได้รับอนุญาต เธอที่ตกใจที่อีกฝ่ายยอมง่ายๆ จึงสืบประวัติและรู้ว่าคนแต่งคือเซินหยวน จึงไปเอาเรื่องเขาที่ทำให้เธอต้องพบกับความลำบากมากมาย แต่พอเจอเซินหยวนกับพบเขาบอก นิยายเขาแค่แต่งเล่นๆ เพราะต้องการเอาชนะนักเขียนอีกคนเท่านั้น จึงเขียนตามกระแสนิยมส่วนใจจริงของเขาเป็นคนรักเดียวใจเดียวทำให้อู่เซี่ยวเซี่ยวไม่สามารถเอาเรื่องได้ สุดท้ายอู่เซี่ยวเซี่ยวก็คลอดลูกชายออกมา ซึ่งก็คือลูกชายของเธอในนิยายที่ตามมาเกิดหลังจากรอมานาน จบ